น่ากลัว มาก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ
สถานการณ์โควิด
น่ากลัว มาก
นะคะ ทำได้ก็คือ save ตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็หาอะไรต่ออะไรมากินเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ดีขึ้น แล้ววันนี้ ครูพจน์ก็ได้สูตรมาจากแพทย์แผนไทยนะคะ ในการทำ น้ำกระสายยาจากใบไม้ค่ะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของน้ำกระสายยานะคะ มีใบอ่อนของมะขาม ใบมะเฟือง ใบมะกรูด ใบมะนาว
วิธีการทำนะคะ ต้มน้ำให้พอเดือดค่ะ แล้วก็ใส่ใบไม้ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ปริมาณที่ใส่ใส่ตามใจชอบเราเลยค่ะ
ส่วนประกอบจริงๆแล้วมี 6 ใบนะคะ ขาดใบย่านางกับใบมะตูม แต่คุณหมอบอกว่า แค่นี้ก็ต้มได้นะคะ กินเพื่อที่จะให้ร่างกายของเรามีธาตุสมบูรณ์ขึ้น หรือแผนปัจจุบันเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ต้มไฟอ่อนไปนะคะ อีก 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ลักษณะของน้ำ ก็ใสๆนะ แต่กลิ่นหอมมากเลย นี่เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมนะคะ รสชาติยังไง เปรี้ยว ขมๆ กินได้ค่ะ เพราะว่าเป็นยา หวานเป็นลม ขมเป็นยาค่ะ ลองทำกินกันนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งสูตรไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กินอุ่นก็ได้กินเย็นก็ได้นะคะ ขอให้ได้กินเถอะ กินเข้าไปนะคะ เพื่อภูมิของเรานะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ สู้ๆ สู้ๆค่ะ นี่ใบมะขามนะคะ เอ๊ะ รสชาติเป็นยังไง หลายคนก็รู้แล้วเนาะ ชิมก่อน ออกรสเปรี้ยวนะคะ ใบมะขามออกรสเปรี้ยว ใบมะเฟือง มะเฟืองนะคะ ยอดมะเฟือง มะเฟืองขมค่ะ นี่นะคะ อันนี้ใบมะนาว ใบมะนาวออก ซ่า นี่ใบมะกรูด ชิมเป็นหนอนเลย ซ่าๆขมๆ